สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอเจ้ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะมา รีวิวรีสอร์ทสวยๆงามๆให้ชมนะคะ รีสอร์ทที่ปุยมาพักก็คือ King Garden นั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ ช่วงเย็นๆนะคะ ตอน ที่มาถึงไม่ได้ ถ่ายให้ดูนะคะมาถ่าย หน้ารีสอร์ทตอนเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะ เราก็เดินต่อมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวก็มาถึงห้องพักของเรานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลายามค่ำคืนค่ะหลังจากที่ เรากลับจาก ไป ทานอาหารข้างนอกมานะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ เดิน Wo unter นี่ค่ะบริเวณ รีสอร์ทของเรา King Garden นะคะ นี่ค่ะ ด้าที่หลัก <laughs> อันเดอร์ไซด์แต่ สวยงามนะคะทุกคนวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา พักที่นี่นะคะ เยี่ยมชมที่นี่กันค่ะ King Garden นะคะ นี่ก็เป็นสวน สวยงามค่ะ
Hier mal Foto oder sowas vom Strand machen. Guck mal, die Farben.
แสงสีสวยงามนะคะ นี่ ผ่านสวนมาก เมื่อกี้เราเดินหลงทางค่ะ ไปไม่ถึงที่พักของเรา ที่พักของเราอยู่หมายเลข3นะคะ นี่ถึงแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ มืดๆหน่อย นี่ค่ะ มองไปนะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็เดินมาที่ห้องพักของเราหมายเลข3นะคะนี่ค่ะ เปิดประตูเข้าไปกันเลย เนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบันไดขึ้นไป นี่
Welcome.
นี่ก็เป็นห้องของเรานะคะนี่ ที่นอนค่ะเพื่อนๆ สวยไหมคะ นี่ มีช้างตัวน้อยๆ2ตัว นี่ค่ะ นี่ก็เป็น โซฟาแล้วก็นี่ก็เป็นโซฟานะคะ ที่นั่งเล่นของเรา โทรทัศน์ นี่ก็เป็น บาร์เล็กๆก็มี น้ำกาแฟ ชานะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเซฟค่ะทุกคน แล้วนี่ก็เป็นตัวเองค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ ห้องน้ำเนาะ นี่ราคาอยู่ประมาณนี้นะคะ ห้องพักของเรา